อีหยังก่อผู้ใหญ่บ้านมาเตยรังสีมันเตยรังสีมันคือหยังก่อ
ชั่วโมงห้านี้หลด
<laughs> คือหัว
คืออยู่ทางเขาสนามบินสุวรรณภูมิอ่ะ
อีหยังอยู่หน้าก่อสนามบิน
อ๋อ
ฮะ
สุวรรณ
อันนี้มันตัดกันแน่ๆเหรอ
บลู บเคยได้ฟัง
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุย ชาแนล นะคะ พี่น้องคะวันนี้นะคะเราเลิกแล้วก็หลังจากที่ หลังเวที55แล้วพี่น้องคะวันนี้เราก็มากินข้าว นั่งนี่ได้ มากินข้าวหน้าเซเว่นอีกแล้วนะคะ เราก็จะฝากท้องกับเซเว่นอีกแล้วนะคะ
ไม่มีที่ไปแล้ว
เหมือนเงาอะไร
เออหนูทีหลังแม่เลย
เอาทำไมแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่นะ พูดเล่น แม่บอกว่าใครอ่ะสวยจัง
ว่าหนูสวยไง
<laughs> ไม่ได้ขี้ตั๋วก็พูดความจริง แม่ไม่ได้เป็นคนขี้ตั๋วกินอะไร
แม่ไม่กินข้าวเหรอ
มาม่ารสต้มยำกุ้ง
ไม่ต้มยำกุ้งค่ะ
โอ้ยศูนย์ได้อันนี้ไม่
อ่ะทำไมไม่แกะอันนี้ใส่ล่ะ
ไม่หนูจะเอาไปกินที่บ้าน
ว่ายสร้างน้ำหนักนิดนึง
ตอนลวก
มันเยอะเกินไปแค่นี้หนูก็กินไม่หมดแล้ว
เดี๋ยวก็ให้หมูกินซอยได้อพี่น้อง
ไม่ให้ช่วย
มื้อนั้นก็หันเอาอันนั้นไม่ให้เฮากินซอย
กินน้ำตาลเยอะๆเมื่อกี้หมด
มื้อนั้นก็เอาอีหยังกันล่ะ อันอีหยังกัน <laughs> สปาเกตตี้อีหยังชีสไม่จะกินซอย
หยิบแล้วกระดาษทิชชู่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
พี่น้องเสียหอยเปียกเพื่อนฟังนี่ แต่บางเนี่ย
นี่ลุยเจ็ดอะไร
<laughs> ไปยังเสียเธอจังสิเปียกพยาบาล
เป็นน้ำสงกรานต์
นี่ลุยเจ็ด
<laughs> แพ้วพาวแพ้วพาว ไปยังก่อนเสียเธอคือเปียก
ก็เปลี่ยนยังไงตบน้ำต้ม ต้มกระจายข้างขางอะไรข้างขางอย่างนั้นตะเกียบกับข้าว อ้วนกินอะไรอ่ะ
ใส่ลายเด้อแล้วพวกเขาล่างค่อยๆ
แปลข้าว
พี่เอาใส่หูฟัง
นึง
กินอะไรอ่ะ
เซเว่นนี่บอกว่าน้ำป้าเบิร์ดเดอร์เพิ่นว่า
น้ำปลาน้ำปลา คือว่าน้ำปลา
เอากับเพิ่นเว้าสำเนียงนี่ก็เลยเว้าเลียนแบบเพิ่นน้ำป้าเบิร์ดเดอร์เพิ่นว่า
บอ สำเนียงอีตาบอ
อะไรลูกเลย
บ้านอีตาเด้นี่อีตาตื่นอยู่ว่าแม่อะไรเงี้ย
เรียกใส่กัน อันไหนอันนี้ก่อน
กินแล้วไม่รู้ชอบกินเป็นโลอะไรไม่รู้
ป้า
แต่มาเซเว่นเป็นยัง
กินอะไร
กินสองอย่าง
เอาอย่างคือ <laughs> น้ำเทใส่
ให้กินเป็นมันเจียวนะ
โอ
เราอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็เลย
้
แต่ว่ามันมีต้มยำแบบแซ่บแซ่บ
รังสรรค์ เราอยากกินร้านน่ะ เออเอาจานมาแล้วเลยดิ
เอาไงเอาแล้ว
เอา
จะพาไปเห็นอย่างดอกเอง
วัดเลยบอกน้ำตาลอ่ะ
ได้มาไปอยู่นี่หรือบ่ เอามาแล้วอยู่นี่บ่ คนคือบอกให้ไปเอาอยู่บน
เออไม่หนูไปเอามา
โอ้
โอ้เออแต่ว่า จะเอากันคัน
ผู้ใหญ่บ้านกินยัง
สลัด
จำพ่อเพิ่นจอยเนาะ
หุ่นดีช่วงนี้เพราะเราดื่มโกโก้นาริตะ
เดี๋ยว มื้อนี้มีมาม่าชีสเพิ่มมาอยู่
และกาแฟนาริตะนะครับพี่น้องกองละ290 บาท
เนี่ยเขาก็ไป
หุ่นดีต้องดูจากเจ้าของแบรนด์ไปก่อนนะครับต้องรักสุขภาพด้วย ทำให้ดูแล้วเห็นไหมแต่ก่อนบวมจริงนะหน้าบวม
เออเห็นแล้วบ่มีหมองใส่
เออนั่งจอยอีหลีนั่งจอยลงมาครับพี่น้อง
อะไรบวมทุกอย่าง แต่ก็สามารถกินได้เป็นบางวันรีแลกซ์ได้แต่ว่า
ไปน้ำปลา
เน้นรอบดึกไม่กินของหนักไม่กินข้าว
จืดเด้อ นี่ไงนะ
กินอะไรสปาเกตตี้โอ้กินสลัด
โอ้แม่มึง
ตลาดประมาณนิดหน่อย
น้ำปลาเบิดเด้อ
ซีซ่ากับแซ่บอยู่ในซีซ่ามีป่าวะ
ลายบ่ เรื่องอะไร
มีอยู่อันแบบข้าวโพดใช่ไหม
ซีซ่าสลัด
เอาก็มีอันซ่อนสองอัน
ไม่ที่มันเป็นผงๆอ่ะ
โอ้ แล้วเอ้ยก็หยิบผิดอันพอมันต้องซอสอันนี้แหมโอ้ยเนาะ
นี่อย่าง โอ้ย
อืม ชีวิตสอน
อันนี้ของแพรพราวนะคะอันนี้ของเอเล่เอเล่
เดี๋ยวก่อนนะ เอา ต้องปรุงเบิดบันไปขออีกก่อน อันนี้น้ำปลา บ่ขออีกก่อน
สาวกินลอยหอ นั่นนั่นนั่นผู้นึงนั่นผู้นึง
มันมีอย่างอ่ะ
นั่นนั่นนั่นผู้นึง <laughs> กินมาสัตว์นั่นน่ะ ตัวเล็กขึ้นไปนั่งอยู่ใกล้แทนนะ
อยากแก่สัมภาษณ์
ฮะ
อยากแก่สัมภาษณ์
ไม่ดังน้ำเรื่องนี้
นั่นแม้คางตัวเล็กนั่น
แม่ญาติบ่
คือไปนั่งใกล้มันแท้
เอามันก็อยู่นี่กันได้ล่ะแม่ก็ยังไม่ได้ล่ะยังมาแล้ว
นั่นละบอ
อยู่ใกล้บ้างนะ
ฉันตื่นแล้วฉันมือนั่นฉันตื่นอยู่เฮี้ยนเกียบมันล่ม
มันเยอะดิเต๋อ
ยังมาเร็ว
มันเยอะเสือเขาเยอะ
เกี่ยวกับแม่เนี่ย
ยังมาเร็ว
ตรงนี้แหละพี่น้องขิงขาด
ไปย่างบอกก็ได้สัน
เอามาเลย
บอยางไปสัญญาณ แล้วแต่โลด
ไอ้เต้ยบอกว่ามาหนีเล็กมาหนีไอ้เต้ยวะ ยังมองไม่ก็ได้แม่ ไอ้เต้ยผู้สาวเขาแก่เข้า
ลูกอีเม่ได้นั่น
เนี่ย
ลงผู้สาวว่าไอ้เต้ยเอิญไม่กินของน้ำ
เอาไปสื่อเขา
โมแมน
ค่ะบักคามึงกองเข่าขาวไอ้แฟะอยู่
นานบอกแล้ว
เป็น character รู้เหรอเว้ย
กินก็ไม่เป็นไรลูกใครจะไปบ้าหรอ
แม่แล้วผู้หิวเขาแล้วหิวเราเราอกหักแล้วน่ะเราบอกมาเป็นคนดีและไม่ชอบเรา
เล่า
นี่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 
ว่า
เอาไปเลย
ตู้หางอย่างนี้ด้วย
เอาไปแล้ว
อยากเกาะพยาบาลมาเตยล้างสีมันเตยล้างสีมันคือหยังเกาะ
ตู้หางอย่างนี้ด้วย
<laughs> คือหัว
คืออยู่ทางเขาสนามบินสุวรรณภูมิอ่ะ
อยากอยู่หน้าเกาะสนามบิน
อ๋อ
ฮะ
สวน
อันนี้มันต่างกันไม่แย่เหรอ
บลู บอกใครเดี๋ยวฟังเขาต่อมากกันเลยบอกใครจำไม่ได้ปันใด
นี่
เขาบอกต่อ
ว่าเห็นอยู่ในช่วงที่เขาอ่านไปแบบว่าบินไปเกาหลีไปยังเขาจะไปถ่ายรูปนั่งนะ
แมนแมน
โอ้อะไรนะบอก
ตรงทางเขาสนามบินอะแหม
เห็นเขาจะถ่ายรูปลงเฟซบุ๊กหลาย
สนามบินสุวรรณภูมิเคยเข้าไหม
ไม่เคยครับไม่เคยบินไม่เป็นไรครับผมไม่รู้ไม่บินครับ
เอา
กินหมดแล้วสิ
ทำไมแม่ไม่หิวเหรอ
ทีมงานก็กินข้าว
แล้ว
ไม่แม่จะไปกินไอ้นี่อยู่สัก ป้าปากินอะไร
เอวเนี่ยเนาะ
ป้าปากินอะไร
นะครับ กินอัน
คอยให้เอกินล่ะ คอยกินสลัดคอยกินยำ
ฮะ ว่าให้แบบนี้เนี่ย
เอาโลดจะของอย่าแอบถามมู
ให้อีกสองหน่วย
ก็ไม่อยากจะกิน3อย่าง4อย่างเลยนะแต่ละวันเนี่ย
แม่กินข้าวยัง
กินแล้วกินสลัด
หรออร่อย
โอ้ยมันมามี
อร่อย
สลัดน้ำมายังเนี้ยเหรอ
บอเมียนน้ำอะไรนะเอ๊น้ำอะไรอันนี้ ปกติจะกินซีซ่าสลัด
สลัดงาน
แล้วถามก่อน
สลัดงาน
ปั๊มนี้คุณไหม ปั๊มคุณ
ไม่คุณ
ปั๊มนู้นไหม
บอกคุณมาหน้าแถวนี้
มาผมเคยมาครับ
เดี๋ยวไป
โอ้ยโอ้ป๋าต่อมก็จะถามแคมปัดแค่ ป้าป๋าว่าปั๊มนี่คุณอยู่บอกเดี๋ยวว่าหอดทั้งนี้อยู่บอกว่าสั่น ตามแคมปัด
คือเด็กกับมาเดี๋ยวเขาเป็นกระเป๋าใหญ่หรือยังเป็น
เมื่ออย่างนี้ยอง
สองฟังนะกลับมา บ้านของ
ใกล้บ้านมึงหรือเปล่าอย่างเนี่ย
แต่ยังว่าบุญบ้านมันแต่ยังว่าเขาไปมันเลี้ยงเรามือนี่
เออเขาไม่เลี้ยงเรามุ้ยหรอ
เอาเขามาสีสะเกียดหรอบ่นี่
ขาเข่า ขาเข่าที่สังเกตได้เลย
เอาใกล้ถึงวัดบ้านไปเลยบ้านหยองมากหรอปะเนี่ย
ปั๊มในเมืองมาบ่นี่
ขาเข่าปั๊มขาเข่า
สองปั๊มนี่บ้านน้องโคก
เอาฉันนึกว่าแมันอยู่แถวบุญนี่นี่ทางมัน
มีบ้านน้องโคก
ได้หอดบ้านหรือเปล่า
กายบ้านมันเขามาแล้ว
ตายแล้ว บ้านทางแยกเลยตรงลงไปอีก
อันนี้เขาอยู่เต็มเลย
อันนี้สีเกียรติอันนี้เมืองนี่ในเมืองสีเกียรติ
ในเมืองเหรอ
ครับ
อยู่แถวร้านเขาซื้อเนื้อย่างมานี่
ครับถ้าอุบลไกลกว่าเลย
โอ้ยออกเครื่องในแล้วออกไปป้าติวบ้านเขานี่
สิไปหยังอุบลหญิง
เออ ขาดออกไปนี่คอนเครื่องอันยังก็เครื่องในบ่ บ้านเขาน่ะ
มหาชนะชัย
บ่
มหาชนะครับ
มหาชนะชัยครับแก้ว
ค้ำเกินเข่าค้ำเกินแก้วออกป้าติวมึง
มหาชนะชัยแหละครับแก้ว แล้วก็เขามาที่หารเขามาติว
ฮะ
เออนั่นแหละ
ที่จริงแล้วต้องมาสิ่งนั้นล่ะ
เออ
ก็พอแล้วก็เอาออก
เครื่องปรุงมีบอกกลับบ้าน
กูก็เรียกว่าประทุนไง
มันเข้าศรีสะเกษทางใดนี่ ทั้งบ้านเธอบอลหรือว่าอยู่ทั้งสะพานขาว มันเข้าเส้นทางบ้านเธอเป็นบอลนี่
โอ้ยตอนนั้นมาบ้านตาตา
เนี่ยอยากให้เขาขาย อยากให้เขาขาย
ได้กินต้มไก่บ้านตา
อ๋อมากินต้มไก่บ้านตาต้าอร่อยไหมล่ะตาต้าถามสิ
ถ้าเกิดว่าเขามาทางปัจจุเขาบัญชีฐานลากออกมาอันยังก่อนมาจะว่า
แมนมันไกลกว่าแมนอันนี้มันออกเหมือนน้ำลอยเอ็ดปุ่นไปทั้งสุวรรณ
เอียง สีอ้อมไปอย่างทั้งร้อยเอ็ดสุวรรณ
แมนมันพามาทั้งปุ่น
ไอ้
มันเปลี่ยน
บ่มี
แม่ตอนเขามาเขาไปห้างนั้นเขายอดตัวออกมาแบบไหน
มึงบอกมึง
เขาออกลง
เบิ่งรถสิ
กูถามมึงแน่มึงมาบอกมู ปลาคาบมึงก็สักตัวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
พี่ปลาคาบ
มึงนั่น
เอามีคนฝากบอก
มึงเอาหัวหันมันกินบอกปลาคาบมึงก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ไปละหัวอ่านอยู่บ้านแม่ของมันจัก
มีคนฝากบอกว่ามีอยู่รถโรงเรนเดอร์ซับองหลังบ้าน
แต่ว่าเราไม่ได้แม่เราไม่ได้ของ
วงแดงหน่อย
มึงเบิ่งตาไพ่อยู่แขนมึงแน่ตาบักใหญ่นึง
อ๋อมันอันอิ่ม น้ำสำราญนิดหน่อย
บ้านนี้คัดเชื้อถึงเมื่อเราเมื่อทางกันเขาที่ฐานออกที่ฐานมันทางมันทางไกล
ทางบอดี
เราก็เป็นอย่างนั้นไปเลย
มาหาข้าวเงินแก้วเขาเยอะสุดแล้วกันเลงเมื่อเลยที่เมื่ออย่างทางที่ฐานค่ะ ทางน้ำบ้านคือทางเขาบ้านเท่านี้
นั่นแหละมันเลิศ
ค่ะที่8 ชั่วโมงกับฮอด
ขี่มันใช่เป็นกีตาร์บีทมากัน
อันมอเตอร์ไซค์มันไปง่ายอยู่
ตอนไป
ทีมงานกินข้าวนะคะแล้วเราก็จะเดินทางต่อนะคะ ไปที่สารคามจ้าพี่น้องขาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ได้ราคาไปเลยเขียนก่อนไม่